นั่นนก เป็นนกชนิดหนึ่งเพราะว่าสีเหลืองๆ ทำรังอยู่บน ต้นกก แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่านกอะไร อาจจะมีจำนวนอยู่มากๆ เป็นนกที่สวยงามที่สุด ลักษณะของนกจะเป็นตัวสีเหลืองๆครับนกตัวสีเหลืองๆ ทำรังอยู่บนยอดของต้นกก ยามเช้า นี่คือธรรมชาติของห้วยท่าช้าง ตำบลห้วยท่าช้าง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันอนุรักษ์นกไว้